ต่อไปนะครับผมถ้าจะถามคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นั้นนะครับ จะต้องคำนึงถึงว่าคำที่จะตามมานั้นต้องเป็นคำนามนะครับนะ นั่นก็คือ verb to be ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นั่นเอง เช่นประโยคว่า Is she a student? Is she a student? หล่อนเป็นนักเรียนใช่หรือไม่ จะเอา verb to do verb to have มาถามเป็น Does she a student อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ หรือ Has she a student อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้อง verb to be เท่านั้น
หนังสือ Enterprise นะครับของชั้นม.5 หน้าแรกคือหน้าที่ 4 ตามสไตล์การสอนของกระผมนะครับนะ หนังสือชื่ออะไรนี่กระผมจะแปลให้ด้วยนะครับ แปลตั้งแต่หน้าหนังสือหน้าแรกเลยชื่อหนังสือ Enterprise นะครับ อ่านว่า Enterprise นะครับ Enterprise นะครับ แปลว่าองค์กร แปลว่าบริษัท แปลว่ากิจการ โครงการ แผนการ สถานประกอบการนะครับนะ ประมาณนี้ แล้วหน้าตาหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ คล้ายๆเป็นตึกที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็เครื่องบินบินอยู่นะครับ คุณครูก็เขียนว่าหนังสือเรียนนะครับนะ เพราะมันมีทั้งหนังสือเรียนและก็หนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าสมุดงานนั่นเอง แล้วก็หน้าแรกเป็นหน้าที่ 4 นะครับนะ ก่อนที่จะเรียนนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านเพิ่งเปิดมาเจอนะครับนะ สไตล์การสอนของกระผมนั้นนะครับ กระผมจะเฉลยให้อย่างละเอียดนะครับ แต่ว่าตรงไหนที่เป็นคำสั้นๆนะครับนะ กระผมจะไม่เขียนให้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับ กระผมสอนทุกบรรทัดเลยนะครับนะ แล้วก็จะทราบว่ากระผมเฉลยให้อย่างละเอียด แต่ด้วยการเขียนทิปให้นะครับ บอกให้อย่างละเอียดเลยว่าข้อนั้นข้อนี้ตอบอะไร เขียนอย่างไรนะครับ แปลว่าอะไร แต่นักเรียนต้องฟัง ตัวอย่างเช่นนะครับนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างให้ดูตัวอย่างสักนิดหนึ่ง เช่นนี่นะครับนะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า Tom like telling others what to do. He is very นะครับ ทอมชอบนะครับบอกคนอื่นๆนะครับนะในสิ่งที่ตัวเองกระทำชอบสั่งคนอื่นๆ ให้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดังนั้นเขาเป็นคนอย่างไร ก็ตอบว่า bossy นะครับเขาเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการก็คือชอบสั่งงานคนอื่น ถ้าเป็น calm เป็นคนสงบเงียบไม่ใช่ตอบ bossy ดังนั้นข้อนี้ก็แล้วแต่นักเรียนจะขีดเส้นใต้หรือนักเรียนจะวงกลม เห็นไหมครับ คุณครูเฉลยให้อย่างละเอียดเลย แต่คุณครูไม่ขีดเส้นใต้ให้ ไม่วงกลมให้ ต้องให้นักเรียนเข้ามาฟังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือแนวทางสไตล์การสอนของกระผมนะครับ ต้องเรียนแจ้งให้นักเรียนที่เข้ามาดูใหม่ๆ หรือท่านผู้ชมท่านผู้ปกครองที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ โอเคครับผมมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยหน้าที่ 4 นะครับของหนังสือ Enterprise ของชั้นม.5 นะครับ หน้าแรกนะครับเป็นการบอกถึงบุคลิกลักษณะของบุคคลนะครับ หรือภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า appearance นะครับนะสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ขึ้นหัวข้อที่ 3 เลยนะครับนะสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ สอนม.4 ม.5 ม.6 ในคุณครูจะไม่เขียนคำแปลให้นะครับนะ เพราะเนื้อหามันยาวนะครับ เยอะพื้นที่ไม่พอ ดังนั้นลูกๆนักเรียนก็ฟังคำแปลสดๆจากครูอภินันท์เลยนะครับ ข้อที่ 3 นี่คำสั่งเขาบอกว่า look at the people in the pictures นะครับ ให้ดูผู้คนที่อยู่ในรูปภาพข้างล่างนี้นะครับ Who is in his นะครับ ใครอายุเท่าไหร่หน้าตาอย่างไรนะครับ In his or in her early หมายถึงว่าอายุเพิ่งย่างเข้านะครับ หรือว่า late 20 หรือ 20 ปลายๆนะครับนะ early 20 ก็ 20 ต้นๆ ถ้า late 20 ก็ 20 ปลายๆ ถ้า middle age นะครับ ก็วัยกลางคน elderly นะครับ ผู้สูงอายุผู้อาวุโส in his early นะครับ ก็อยู่ในรุ่นเพิ่งย่างเข้าวัย30 นะครับนะมี 30 in his early 30 นะครับ เพิ่งย่างเข้า 30 ถ้า in his or in her late 30 นะครับ ก็คือ 30 ปลายปลาย a teenager นะครับ วัยรุ่น who has got thick eyebrow นะครับ ใครมีคิ้วหนา who has big ears นะครับ ใครมีหูใหญ่ who has small round ears ใครมีใบหูกลมๆเล็กๆ Who has a long nose ใครมีจมูกยาว Bottom lip fuller than the top lip ริมฝีปากล่างนะครับนะ bottom lip ริมฝีปากล่างนั้นใหญ่กว่าริมฝีปากบน A big forehead มีหน้าผากใหญ่ A curved forehead มีหน้าผากโค้ง A blue eyes นะครับ มีนัยน์ตาสีฟ้า A brown eye นะครับ มีนัยน์ตาสีน้ำตาลนะครับคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะ แต่จะไม่เขียนคำแปลให้นะครับ นักเรียนต้องฟังกันสดๆนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 เช่นโทนี่นะครับนะโทนี่คือนี่ชื่อโทนี่เพราะฉะนั้นโทนี่ก็คือคนนี้นะครับ คนนี้ก็เลยบอกว่าโทนี่ is middle aged with a big forehead and blue eyes แปลว่าโทนี่นะครับเป็นคนอายุกลางๆนะครับ เป็นวัยกลางเป็นวัยกลางคนนะครับนะเป็นวัยกลางคน ที่มีหน้าผากใหญ่และก็มีนัยน์ตาสีฟ้านะครับ นี่คือโทนี่ ดังนั้นแต่ละคนนะครับนะเขาอธิบายไว้ว่าอย่างไรเรามาดูกันนะครับ นั่นก็คือแซม แซมก็คือคนนี้ครับ คนหัวโล้นนี่นะครับ ศีรษะโล้นโทษทีครับแหมทับตัวหนังสือซะแล้ว เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะครับแซมคือคนนี้ ดังนั้นแซม is in his early 30 นะครับ ก็คือย่างเข้า 30 ต้นๆนะครับนะ He has got thick eyebrow นะครับ มีคิ้วหนา A long nose นะครับ จมูกยาว A curved forehead นะครับ หน้าผากโค้ง and brown eyes นะครับ แล้วนัยน์ตาสีน้ำตาล โอเคนะครับสำหรับแซม ต่อไปมาดูมาร์คครับ มาร์คคือคนนี้ครับ มาร์คคือคนนี้นะครับ มาร์คนั้นนะครับนะ Mark is in his early 20 in his early 20 ก็คือเพิ่งย่างเข้าวัย 20 นะครับ 20 ต้นๆ He has got thick eyebrows นะครับ มีคิ้วหนานะครับ เห็นไหมครับ มีคิ้วหนา small round ears นะครับ หูเล็กและก็กลมๆนะครับ หูเล็กหูกลมๆ and brown eyes นะครับ และนัยน์ตาสีน้ำตาล ต่อไปมาดูโอมิรานะครับ โอมิราคือผู้หญิงคนนี้ครับ โอมิรา Omira is a late 20 with thick eyebrows and brown eyes นะอามิรานั้นอายุ20 ปลายๆแล้วนะครับผม ซึ่งมีคิ้วหนาแล้วก็มีนัยน์ตาสีน้ำตาลนะครับ ต่อไปใครต่อครับ ต่อไปเฮเลนครับ เฮเลนคือคนนี้เฮเลนนะครับ Helen is a teenager with big ears นะครับ เฮเลนเป็นวัยรุ่นนะครับที่มีใบหูใหญ่เนี่ยนะครับ ใบหูใหญ่มาก Long nose นะครับ จมูกยาว big forehead นะครับ หน้าผากใหญ่ and brown eyes และก็นัยน์ตาสีน้ำตาล ต่อไปครับแอนนะครับ แอนก็คือคุณยายท่านนี้นะครับนะแอน คุณยายท่านนี้ Ann is elderly with a big forehead เห็นไหมครับแอนนะครับเป็นคนผู้สูงอายุนะครับ elderly with big forehead ที่มีหน้าผากใหญ่ bottom lip fuller than the top lip ริมฝีปากล่างนะครับ จะหนากว่าริมฝีปากบนนะครับ and brown eyes และก็มีนัยน์ตาสีน้ำตาล แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือซูนะครับซูคือคนนี้ครับซู Sue is in her late 30 นะครับซูนั้นอายุ 30 ปลายๆแล้วนะครับนะ She has got a long nose หล่อนมีจมูกยาวนะครับ bottom lip fuller than the top lip ริมฝีปากล่างจะใหญ่กว่าริมฝีปากบน A big forehead นะครับ มีหน้าผากใหญ่ and brown eyes และก็นัยน์ตาสีน้ำตาล โอเคนะครับ นี่คือการบอก appearance หรือว่าบอกหน้าตาของบุคคลต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดู งานชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผู้เขียนเขาเขียนไว้เกี่ยวกับ ลักษณะของคนที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าคนจมูกใหญ่ จมูกยาวเป็นคนนิสัยอย่างไรนะครับ คน หน้าผากใหญ่นะครับหน้าผากโค้ง คนมีแก้มอวบ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ จะเป็นคนอย่างไรตามหนังสือนี้ที่เขาเขียนไว้นะครับ ชื่อเรื่องว่า It is written all over your face นะครับ มันถูกเขียนเอาไว้ บนใบหน้าของคุณคำว่ามันถูกเขียนเอาไว้บนใบหน้าของคุณความหมายก็คือว่าใบหน้าของคุณจะเป็นการบ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีลักษณะนิสัยอย่างไรนั่นเองนะครับ จากหัวเรื่องนี่มันแปลว่ามันถูกเขียนเอาไว้บนใบหน้าของคุณนะครับนะเป็น passive voice นะครับ ประธานบวก verb to be บวก verb ช่อง 3 นะครับนะเป็น passive voice แปลว่ามันถูกเขียนเอาไว้ all over your face ก็คือบนใบหน้าของคุณ คือดูใบหน้าของมนุษย์แล้วเป็นการทายลักษณะนิสัยนั่นเอง โอเคครับ You don't judge a book by its cover เขาบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินหนังสือเพียงแค่ปกของมันนะครับนะอันนี้เป็นภาษิตที่ได้ยินกันอยู่บ่อยนะครับนะ อย่าเพิ่งตัดสิน หนังสือเพียงแค่เห็นหน้าปกของมัน โอเค ถูกต้องแล้วล่ะ Maybe you should face reading in an ancient art ซึ่งบางทีนะครับคุณอาจจะอ่านใบหน้าของผู้คนนะครับนะจากศิลปะโบราณโบราณที่ได้เรียนรู้กันมานะครับ still popular with people today แล้วก็ยังคงเป็นที่นิยมกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นที่นิยมของบุคคลต่างๆ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ การอ่านใบหน้าของบุคคล Which say that ซึ่งได้กล่าวไว้ว่านะครับ you can tell person's personality from looking at their face นะครับคุณสามารถที่จะดูบุคลิกลักษณะของแต่ละบุคคลได้จากใบหน้าของเขานะครับ And now และตอนนี้นั้น even scientists agree that there is some truth in it. For example แม้กระทั่งนะครับนะนักวิทยาศาสตร์เองก็เห็นด้วยนะครับนะกับความจริงบางอย่างที่อยู่บนใบหน้าของคนนะครับนะ For example ตัวอย่างเช่นนะครับในปีคริสตศักราช 2008 A pair of Canadian scientists found that ice hockey players with wide face are usually more violent. นั่นคือนักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดานะครับนะค้นพบว่านักเล่นฮอกกี้นะครับ ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับนะที่มีหน้าผากกว้างนั้นมักจะเป็นคนที่เล่นรุนแรงนะครับนะ more violent แล้วก็ในปี 2013 นั้นนะครับ A study at Glasgow University found that การค้นคว้าการศึกษานะครับที่มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ได้ค้นพบว่า people with chubby cheeks are often more anxious นะครับ คนที่มีแก้ม มีแก้มอวบอ้วนนะครับนะแก้มอวบอ้วนหรือว่าแก้มตุยแก้มตุยนุ้ยอะไรประมาณนี้นะครับนะคำว่า chubby แก้มอิ่มแก้มอวบนะครับ มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลนะครับนะ anxious นะครับนะ ดังนั้น what else do our face about say about our personality นั่นก็คือนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีกอื่นอีกเล่าที่จะเป็นการบ่งบอกเกี่ยวกับใบหน้าของคนบ่งบอกถึง บุคลิกลักษณะของคนนั้นๆนะครับ นั่นก็คือคิ้วนะครับนะประการแรกเลยคิ้วนะครับ เขาบอกว่า does the friendliest person in your class have thick dark eyebrow? เขาถามว่านะครับนะ เพื่อนของคุณนะครับนะที่ เป็นกันเองที่สุดนะครับ ในห้องนั้นเป็นคนที่มี คิ้วดำและก็ดกหนาใช่หรือไม่ นะครับ คนที่เป็นกันเองเป็นมิตรกับทุกคนนะครับนะช่างเจรจานั้นเป็นคนที่มีคิ้วดกหนาใช่หรือไม่ People with this feature are often very sociable. เพราะว่าคนที่มีคิ้วดกหนานั้นนะครับ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็คือเขาจะเป็นคนที่เข้าสังคมได้เก่ง While ในขณะที่ bushy eyebrow often mean that a person is bossy แต่คนที่มีคิ้ว คิ้วดกนะครับนะ คิ้วดก bushy คิ้วดก มักจะเป็นคนที่ชอบเจ้ากี้เจ้าการนะครับนะชอบทำตนเป็นเจ้านายชอบสั่งคนอื่น also อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะ arch eyebrow แต่คนที่มีคิ้วโค้งนะครับนะ arch eyebrow usually belong to funny people มักจะเป็นคนที่ชอบตลกนะครับนะคนที่มีคิ้วโค้ง นี่ตามตำรานี้เขาว่าไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปมาดูดวงตากันบ้างนะครับนะดวงตานั้นก็บอกว่า we can tell a lot from a person's eye color เราสามารถที่จะบอก ถึงลักษณะต่างๆ ได้จากสีของดวงตามนุษย์นะครับได้หลาย ๆ อย่าง Calm people often have blue eyes คนที่ชอบสงบเงียบนะครับนะชอบความเงียบชอบอยู่คนเดียว คนเหล่านั้นมักจะมีนัยน์ตาสีฟ้า While ในขณะที่ green eye people tend to be quite jealous ในขณะที่คนที่มีนัยน์ตาสีเขียวนะครับนะดวงตาสีเขียวนั้นจะเป็นคนบ่งบอกถึงเป็นคนที่ขี้อิจฉานะครับนะ หรือว่าค่อนข้างจะอิจฉาทีเดียว นะครับ quite jealous ส่วน the most common eye color brown often shows a confident personality นั่นก็คือคนส่วนมากนะครับที่มีนัยน์ตาสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นคนส่วนมากนั้นนะครับ มักจะแสดงให้เห็นว่าคนนัยน์ตาสีน้ำตาลนั้นเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องดวงตา ต่อไปเรื่องใบหูครับ เรื่องใบหูนั้น interviewing people for a job นะครับในการไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับนะเกี่ยวกับการทำงานนั้น Then look for people with rectangular ears นะครับมักจะสังเกตดูนะครับนะผู้คนที่มีใบหูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะ rectangular ears. This show the person is honest and hardworking นะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีใบหูเป็นสี่เหลี่ยมนั้นจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับนะและก็ขยันขันแข็ง hardworking ขยันขันแข็ง ส่วน people with round ear are reliable and make good friends นะครับสำหรับคนที่มีใบหูกลมๆนะครับนะ round ears จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับนะ reliable และก็เป็นคนที่เป็นมิตรที่ดีนะครับ good friends. On the other hand อีกนัยหนึ่งนะครับนะ people with big ears and large earlobes are sometimes cruel แต่บางครั้งนะครับนะส่วนคนที่มีใบหูใหญ่ และก็มีติ่งหูนะครับ ติ่งหูก็ใหญ่ด้วย คนเหล่านั้นบางครั้งเป็นคนดุร้ายนะครับนะ cruel นี่พูดถึงลักษณะของใบหูนะครับ ทีนี้มาดูพูดถึงลักษณะของจมูกบ้าง จมูกนั้นนะครับ nose come in all shapes and size นะครับ จมูกจะมีลักษณะหลายรูปทรงและก็หลายขนาดนะครับนะ People with small nose are often very generous เขาบอกว่าคนที่มีจมูกเล็กๆนั้นนะครับ มักจะเป็นคนที่ใจกว้างนะครับนะ คนที่จมูกเล็กๆ While ในขณะที่ a long nose is a sign of a patient person สำหรับคนที่มีจมูกยาวนะครับ จะเป็นคนที่อดทนนะครับนะ patient person ส่วน people with a hook nose นะครับสำหรับคนที่มีจมูกโค้งนะครับนะ จมูกโค้ง hook nose often make good actor because they are very confident มักจะเป็นคนที่แสดงสิ่งต่างๆได้เก่งนะครับนะหรือเป็นดาราที่ดี เพราะว่าเขามีความมั่นอกมั่นใจนะครับ คนที่มีจมูกโค้ง มาดูเรื่องริมฝีปากกันบ้างนะครับ lips. Is your bottom lip fuller than your top lip? คุณมีริมฝีปากล่างนะครับนะใหญ่กว่าริมฝีปากบนหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ maybe you have a curious and adventurous personality คุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ชอบอยากรู้อยากเห็นนะครับนะแล้วก็ชอบผจญภัย People whose top lip is fuller แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีริมฝีปากบนใหญ่นะครับนะ On the other hand อีกนัยหนึ่งนั้นจะหมายถึงว่า tend to be a bit rude หมายถึงว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะดุร้ายนะครับนะถ้าคนที่มีริมฝีปากบนใหญ่กว่าริมฝีปากบนริมฝีปากล่างนะครับ What about people with lips which are the same size? แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีริมฝีปากทั้งบนทั้งล่างเท่ากันล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง You might guess that คุณอาจจะเดาหรือว่าอาจจะทายได้ว่านะครับ they are fair people เขาจะเป็นคนที่ยุติธรรมนะครับนะ ถ้าเกิดริมฝีปากบนและล่างเท่ากัน Who make very good teacher นะครับเขาสามารถที่จะเป็นคุณครูที่ดีได้เลยนะครับนะ ถ้าคนที่มีริมฝีปากบนและล่างเท่ากัน ต่อไปมาดูหน้าผากนะครับนะประการสุดท้ายแล้วนะครับนะลักษณะใบหน้าของมนุษย์ผู้คน People with big foreheads are often quite clever. เขาบอกว่าคนที่มีหน้าผากใหญ่นะครับนะมักจะเป็นคนค่อนข้างฉลาด quite clever. Though ถึงแม้ว่าสิ่งนี้นะครับ has nothing to do with the size of their brains ถึงแม้ว่าหน้าผากเหล่านี้นะครับนะจะไม่เกี่ยวกับสมองก็ตามนะครับนะเขาถือว่าคนที่มีหน้าผากกว้างนั้นค่อนข้างฉลาด ถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับสมองก็ตามนะครับเขาเขียนไว้อย่างนั้น ส่วน a curved forehead นะครับ คนที่มีหน้าผากโค้งนะครับนะ On the other hand อีกนัยหนึ่งนั้นอาจจะหมายถึง a sign of a cheerful person who brightens up the room เป็นคนที่มีความร่าเริงนะครับ และก็เป็นคนนำความสดใสมาสู่ห้องเรียนนั่นเองนะครับนี่พูดถึงนักเรียนนะครับนะคนไหนที่มีหน้าผากโค้งนะครับนะ ก็เป็นไปในแง่ดีทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งหน้าผากใหญ่และหน้าผากโค้งนะครับ ดังนั้นเรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่ 2 กันนะครับเขาบอกว่า choose the correct word นะครับ ให้เลือกคำศัพท์ที่ถูกต้อง Check in your dictionary ถ้าเกิดแปลไม่ออกนะครับ ก็ให้ค้นหาในพจนานุกรม นี่นะครับคือสันลักษณะสไตล์การเฉลยของคุณครูอภินันท์นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยอย่างละเอียดเลย แต่นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะครับ เพราะคุณครูจะไม่วงกลมหรือขีดเส้นใต้ให้นะครับ ตามที่ได้อธิบายไปแล้ว ข้อที่หนึ่งนะครับ Tom like telling others what to do. ทอมนั้นชอบสั่งให้คนอื่นทำงานนะครับนะ ดังนั้น he is very bossy นะครับ ตอบ bossy เพราะ bossy แปลว่าเป็นเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้านายทำตัวเป็นเจ้านายนะครับ ส่วน calm แปลว่าสงบเงียบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูแปลคำศัพท์เหล่านี้ให้ก่อนนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำข้อที่ 2 กันใหม่ เผื่อว่านักเรียนจำได้นะครับนะว่าคำไหนแปลว่าอะไรจะได้ช่วยครูนันตอบไปด้วยในใจ Bossy นะครับทำตัวเป็นเจ้านายนะครับนะชอบเจ้ากี้เจ้าการชอบออกคำสั่ง เพราะ boss แปลว่าเจ้านายคำเหล่านี้เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะ calm นะครับเป็นคนนิ่งเงียบๆนะครับ สงบ cheerful นะครับเป็นคนร่าเริง kind เนี่ยเป็นคนใจดี Confident นะครับ เป็นคนมั่นอกมั่นใจ Jealous นะครับ เป็นคนขี้อิจฉาตาร้อน Gentle นะครับ เป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนนุ่มนวลอ่อนอ่อนน้อม Clever นะครับ เป็นคนฉลาด Cruel เป็นคนดุร้าย Lazy เป็นคนขี้เกียจ Honest เป็นคนซื่อสัตย์ Curious นะครับ เป็นคนอยากรู้อยากเห็น Generous เป็นคนใจกว้าง Reliable นะครับ เป็นคนน่าเชื่อถือ Friendly นะครับ เป็นกันเองเป็นมิตรนะครับ Patient เป็นคนอดทน Sensible นะครับ เป็นคนมีเหตุมีผล Funny นะครับ เป็นคนตลก Brave เป็นคนกล้าหาญ Rude เป็นคนดุร้าย Sociable นะครับ เป็นคนเข้าสังคมได้เก่ง Serious นะครับ เป็นคนซีเรียสเคร่งขรึม Charming เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ Careful เป็นคนรอบคอบ ดังนั้นเมื่อรู้คำคุณศัพท์เหล่านี้ลองมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2เขาบอกว่า Pam is so Pam Pam หรือ Pam นะครับนะเป็นคนอย่างไร Her smiles light up the office นั่นก็คือเมื่อหล่อนยิ้มเมื่อไหร่ก็จะสร้างความสดใสให้กับที่ทำงานหรือในออฟฟิศทันที ดังนั้นหล่อนเป็นคนอย่างไรครับ ระหว่างเป็นคนร่าเริงกับเป็นคนใจดี ตอบร่าเริงนะครับนะ cheerful นะครับ โอเคนะ นี่แหละคือสไตล์การเฉลยของคุณครูนะครับ เฉลยละเอียดนะครับ บอกให้หมด แต่จะวงกลมทิปไว้ให้นะครับนะ ไปข้อ 3 ต่อเลยครับโจนะครับโจเป็นคน confident หรือว่าเป็นคน jealous เพราะ he never doubt himself เราต้องอ่านคำที่ขยายความก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาตอบนะครับว่าตัวไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องแปลให้ออกด้วยนะครับ ถ้าแปลไม่ออกตอบไม่ได้นะครับนะ เขาไม่เคยสงสัยในตัวเอง หรือว่าเขาไม่เคยลังเลในตัวเองเลยนะครับนะทำอะไรมีความมั่นอกมั่นใจตลอด ดังนั้นก็เลยตอบ confident นะครับนะมั่นอกมั่นใจตัวเองนะครับ มีความมั่นใจสูง ไม่เคยกังวลสงสัยอะไรในตัวเองเลย doubt นะครับ ส่วน jealous นะครับ เป็นคนอิจฉาตาร้อนไม่เกี่ยวกัน ข้อที่ 4 ครับ Alan นะครับ เป็นคนอย่างไร เป็นคน gentle สุภาพบุรุษ เป็นคนอ่อนน้อม หรือเป็นคนฉลาด ต้องมาดูข้างหลังก่อน He won't hurt a fly. He won't hurt a fly. A fly หมายความว่าเมื่อเขาบิน เขาน่าจะเป็นกัปตันนะครับนะ เขาไม่เคยได้รับอันตรายเลยนะครับนะในการบิน ดังนั้นเขาก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะ gentle นะครับ ตอบ gentle นะครับนะ ข้อที่ 5 ครับ Jin hurt people feeling all the time จีนนะครับนะเป็นคนที่ทำลายความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยคำว่าทำลายความรู้สึกนี่คือพูดไม่เข้าหูบ้างพฤติกรรมไม่ดีบ้าง ดังนั้น she is extremely อะไรครับ ก็ต้อง cruel นะครับนะดุร้ายถ้า lazy นี่ขี้เกียจ ดังนั้นเราต้องเป็นคนดุร้ายสิครับ ถึงได้ทำลายความรู้สึกคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ตอบ cruel นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ Greg like learning all about people he met. Greg นะครับชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับผู้คนต่างๆ ที่เขาได้ไปพบเจอมา ดังนั้นนะครับ Greg เป็นคนแบบไหนครับ ก็เป็นคน curious นะครับ เป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะครับนะ ไม่ใช่คนซื่อสัตย์ ถ้าคนซื่อสัตย์ก็ต้องอธิบายคือ ไม่ เป็นคนที่ไม่เคยคิดโกงอะไรทั้งสิ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าคนซื่อสัตย์ ข้อที่ 7 ครับ Gender Glenda is so Glenda เป็นคนแบบไหน She loved buying presents for people. เขาชอบที่จะซื้อของขวัญไปแจกผู้คน ดังนั้นเขาเป็นคนแบบไหนครับ ระหว่างใจกว้างกับ น่าเชื่อถือ ก็ต้องตอบใจกว้างถูกไหมครับ generous นะครับนะ ใจกว้างราวกับแม่น้ำนะครับนะซื้อของขวัญไปแจกผู้คนบ่อยๆ ข้อที่8ครับ Jeremy doesn't mind waiting for things แปลว่าเจอร์มี่นะครับนะไม่เคยรังเกียจเลยในการที่จะรอคอยสิ่งต่างๆนะครับนะไม่เคยรังเกียจรอได้นะครับ นานแค่ไหนก็รอได้ ดังนั้นเขาเป็นคนแบบไหนครับ ระหว่าง friendly นะครับ เป็นคนเป็นกันเอง มีมิตรภาพกับเป็นคนอดทน ก็ต้องตอบอดทนถูกไหมครับ เพราะเขารอคอยบางที 2-3 ชั่วโมงก็คอยได้ ก็เป็นคนอดทนนะครับ ถ้าแปลออกไม่ยากนะครับนะนักเรียน ข้อที่ 9 Paul เป็นคนแบบไหน sensible เป็นคนสมเหตุสมผลหรือเป็นคนตลก เพราะมาดูข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหลังก็บอกว่า he makes reasonable decision. Reasonable decision แปลว่าตัดสินใจอะไรมีเหตุมีผล ดังนั้นมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นคน sensible สิครับ เป็นคนสมเหตุสมผล เพราะตัดสินอะไรตัดสินใจทำอะไรมีเหตุมีผลตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นคนตลกนะครับนะไม่เกี่ยวกัน ข้อที่ 10 ครับ people find Olga ผู้คนต่างๆนั้นเป็นที่รู้หรือว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าโอก้านั้นเป็นคนแบบไหนครับ Because ก็เพราะว่า she behave in an impolite way to other พอแปลตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับนะ behave ก็คือพฤติกรรมนะครับ นั้น impolite นะครับไม่สุภาพนะครับ เป็นแนวทางที่ไม่สุภาพเลยต่อผู้อื่น เมื่อไม่สุภาพนะครับ ระหว่างกล้าหาญกับดุร้ายก็ต้องตอบดุร้ายถูกไหมครับ ถ้าแปลออกก็ตอบได้ง่ายเลย ต่อไปข้อ 11 ครับแองเจล่านะครับแองเจล่าเป็นคนแบบไหนต้องมาดูก่อน เขาขยายความว่ายังไง เขาขยายความว่า she rarely laughed at things. Rarely แปลว่าแทบจะไม่ หล่อนแทบจะไม่เคยหัวเราะกับสิ่งใด ๆ เลยนะครับ ถ้าคนที่ไม่หัวเราะกับสิ่งใด ๆ เลย ก็ตอบได้ทันทีว่าเป็นคนซีเรียสนะครับนะ ไม่ใช่เป็นคน sociable คน sociable นั้นก็คือเป็นคนที่เข้าสังคมได้เก่ง ตรงกันข้ามเลยตอบง่ายมากข้อนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะที่ไม่ได้อ่านนะครับนะคุณ อ๋อเดชภพนะครับแหมลูกเดชภพนะครับมากดถูกใจให้ ข้อ 12 ครับ Max is really really charming หรือว่า careful Max เป็นคนแบบไหนนะครับ เพราะ he is pleasant นะครับ เพราะเขาเป็นคนร่าเริง to everyone ต่อทุกคนนะครับนะเขาร่าเริงต่อทุกคนเลยที่เขาได้ไปพบ ดังนั้นเขาเป็นคนแบบไหนครับ มีเสน่ห์กับเป็นคนรอบคอบ ก็ตอบมีเสน่ห์นะครับนะเพราะว่าเขาพบใครเขาก็ร่าเริงตลอดเลย เป็นคน charming นะครับ เป็นคนมีเสน่ห์ ไม่ใช่เป็นคนรอบคอบนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์โอเคนะครับ นี่คือสไตล์การเฉลยของคุณครูพินันนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 4
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ